อาหารที่ร้าน Mama Indian Restaurant นะคะ ร้านอาหารอินเดียชื่อดังริมคลองโอ่งอ่างค่ะ อาหารที่เราจะทานในวันนี้จะเป็นแบบใหม่ๆ เลิศๆสับๆ ที่ยาย่าก็ไม่เคยลองมาก่อนเหมือนกันค่ะ แต่มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปิดอกเปิดใจ up level การเป็นสะใภ้อินเดียด้วยการทานเมนูที่หลากหลายและแปลกใหม่มากยิ่งขึ้นค่ะ เมนูแรกเรามาประเดิมกันด้วย appetizer หน้าตาคุ้นๆ หุ่นน้องเหมือนปานิปุรินะคะ แต่ความจริงแล้วน้องมีชื่อว่าดาฮิปุชกะ น้องมีทุกอย่างเหมือนปานิปุริเลยค่ะ แต่ที่แตกต่างคือเขาจะใช้ดาฮิหรือว่าโยเกิร์ตมาราดลงไปแทน เสิร์ฟเย็นๆ พร้อมทานรสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ ทานแล้วชื่นใจ พร้อมซวบเมนูต่อไปแล้วค่ะ จัดมาเลย แทนแทนแทน และนี่คือเมนูอาหารจานหลักของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะ มีหลากหลายอย่างตระการตาจนยาย่าเลือกกินไม่ถูก ไก่ที่จริงใจคือไก่ทิกก้าค่ะ ซึ่งร้านนี้เขาย่างไก่ออกมาได้นุ่ม หอมกรุ่นสมุนไพรอินเดียสุดๆ ไปเลย ฟิน มาต่อกันที่เมนูนี้ค่ะ ดูเผินๆ ก็เหมือนไก่ทอด แต่ความจริงแล้วน้องคือโกบิแมนจูเรีย หรือดอกกะหล่ำชุบแป้งทอดกรอบคลุกซอสเค็มหวานค่ะ พูดแล้วก็ยังอึ้งนะคะ รสชาติเขาทำถึงเหมือนไก่ทอดเป๊ะๆเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นผักเลยค่ะ ตัวซอสที่เคลือบมาเค็มหวานกำลังดี โอ้ยคุณพี่มันจึ้งมาก เมนูนี้มีชื่อว่าฮาราบาฮาราเคบับนะคะ เป็นเคบับผักโขมนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนผสมหลักๆของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นผักโขม มันฝรั่งแล้วก็ถั่วลันเตานะคะ แนะนำว่าต้องจิ้มกับซอสเขียวซอสแดงอันนี้ด้วยนะ เพราะว่าอร่อยลงตัวมากๆ เข้ากันสุดๆค่ะ คนอินเดียเนี่ยเขามักจะกินฮาราบาฮาราเคบับเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ แต่ย่าไม่ติดค่ะ ทานได้เป็นมื้อหลักไปเลยเก๋ๆ แป้งโรตี 2 แบบ 2 สไตล์ แต่ที่ขาดไม่ได้คือแกงชิคเก้นมัสตานาที่เขาเสิร์ฟไว้ทานคู่กันค่ะ ก่อนอื่นเรามาลองแป้งทั้ง 2 แบบกันก่อนดีกว่าค่ะ อันแรกนะคะเขาเรียกว่าอมริสรานานค่ะ แป้งหนานุ่มสะใจสอดไส้มันฝรั่ง ส่วนอันนี้นะคะเขาเรียกว่าซาร่าปาราท่าค่ะ โรตีบางกรอบหอมเนยฉ่ำๆ ที่เห็นไม่ใช่น้ำมันนะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดค่ะ กินเปล่าๆว่าอร่อยแล้ว พอจิ้มกับแกงเท่านั้นแหละ โอ้โหแสงออกปากกันเลยทีเดียว อร่อยมาก ยังค่ะ ยังไม่หมดอยู่แค่นี้ เพราะเขายังมีเซตน้ำชามาให้ลอง ชามาซาล่าร้อนๆ พร้อมขนมหวานมากหน้าหลายตา ใครรู้ลองทายชื่อกันดูเล่นๆใต้คอมเมนต์มาเลยนะคะ ที่ร้านมาม่ารีสอร์ทเขาเปิดมายาวนานกว่า 20 ปีแล้วนะคะ การันตีความอร่อยถูกปากคนไทยถูกใจคนอินเดียแน่นอนค่ะ ร้านอยู่ติดกับคลองโอ่งอ่างย่านพาหุรัดนี่เองค่ะ เปิด GPS ตามกันมาได้เลยนะคะ ยาย่าขอตัวไปกินต่อให้หมดก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ